สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำก็คือ CookieLand Shop นะครับ เติม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านของ CookieLand Shop หรือ Line โอ เอ ของทางร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ เติมเกมเร็ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมสนุกไม่มีสะดุด เปิดแพ็คไม่มีเกลือต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เช่นเคยเลยนะครับ ผมก็จะมารีวิวนักเตะตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นนักเตะของกิจกรรม Pitch Beat ในโหมดแจ๊สนะครับ มาในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู หรือปีกซ้ายนะครับ นักเตะตัวนั้นก็คือ Pavel Nedvěd นะครับ Nedved ร่างนี้มาในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู หรือปีกซ้ายสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง นะครับ เท้าที่ถนัดก็จะเป็นเท้าซ้าย ห้า เท้าขวา ห้า นะครับ เมส้ม โอ วี อาร์ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับในส่วนของสกิลที่ผมอัพนะครับก็จะเป็นความคล่องแคล่วอัพสามนะครับ การเลี้ยงบอลอัพหนึ่งนะครับ และสกิลสุดท้ายก็จะเป็น Long Rider อัพอีกหนึ่งนะครับ หลังจากที่อัพสกิลเป็นเมโซเพสามสิบเรียบร้อยนะครับ stat โดยรวมนะครับ ฝีเท้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ การยิงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ การส่งบอลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม การเลี้ยงบอลอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด และสภาพร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ พลังงานก็จะเป็น ห้า ดาวนะครับ move ไปเล่นในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ได้นะครับ ในส่วนของคุณสมบัติพลังแฝงก็จะมีฟรีคิกทรงพลังพยายามเตะลูกขวางสนามนะครับ ยิงประตูจากที่ไกล playmaker นะครับ ส่วน work rate ก็จะเป็นสูงกับปานกลางนะครับ ในโหมด Manager Nedved ร่างนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนไปดูโหมด Manager ผมฝากเพื่อนทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
In for a terrific contest.
เรามาลุยกันในโหมด Manager เกมแรกกันเลย
It's Barcelona versus Barcelona.
นะครับ เกมนี้ Pavel Nedved จะเป็นยังไง
Thanks, Derek.
เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆ
Both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
กันเลยนะครับ
Hopefully we get a really good game here.
In position.
ทีมผมก็ได้ประตูขึ้นนำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สกอร์ตอนนี้ทีมผมนำอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ผมได้ประตูขึ้นนำจากปิโลนะครับ ลูก นี้
Well, here it is. Get down, get through the ball and get it on target.
ปิโลส่ง บอลให้เมสซี่ เมสซี่ส่งคืนให้ปิโล และส่งบอลเข้าก้นตาข่ายของอีกฝั่งหนึ่งไปได้ครับผม
That's a top-class finish. There was no stopping that.
Well, Barcelona get things going again. A wake-up call for them, perhaps. Cruyff. And Mateus has it. Count. Barcelona now in potentially a dangerous position. And the keeper more than equal to it. And the danger cleared. Terrific save. And the referee has awarded a corner following that touch.
Danger averted. Walker. Matthäus. Pavel Nedvěd. Lothar Matthäus. Chances on. That's you.
Useful play. Can he do it?
ทีมผมก็ได้ประตูที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมได้ประตูที่สองจากเน็ตเวดนะครับนักเตะตัวใหม่ของทีมผมนั่นเอง ลูกนี้มาเทอุสแอสซิสให้แล้ว ก็เน็ตเวดยิง
Well, let's take another look.
ด้วยเท้าซ้ายคมๆครับ
And wow, how cleanly does he hit that? The keeper was never going to save it. What a good goal that is.
two nil now and back underway. Fernando Torres. Well, not the best clearance. Danger averted for now. Cruyff. And the managers will now deliver their half-time team talks. We're at the end of forty-five minutes in this game. And time for the change now. So back in business here, and it was a below-par effort from Barcelona in the first half. Will they fare better in the second? Very alert defending to cut off the supply. Zinedine. Can he get one back?
อีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมนะครับ ยิงประตูสุดสวยนะครับ เขาได้ประตูตามตีไข่แตกจากมาเทอุสนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับลูกนี้มาเทอุส
Well, here's the replay. It all starts with the delivery into the box, just begging someone to get on the end of it.
จักรยานอากาศเข้าไป สวยงามครับ
But he's still got so much work to do. Just look at the strength he shows to hold off the defender and still get his shot away. That's a really good finish.
So on with the match. two one is the scoreline. What's going to happen next? Pavel Nedvěd. Messi. Well, doesn't have to do it on his own. Matthäus. Zinedine Zidane. Really good challenge. Messi. Johan Cruyff. Matthäus. Pirlo. Cruyff.
ทีมผมก็ไม่ยอมน้อยหน้านะครับ ยิงประตูทิ้งห่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ผมได้ประตู ที่ สาม จากยอนครับ
Well, look at the finish here.
นะครับ ลูกนี้เป็น
He's just eased that beyond the keeper.
ลูกที่ปิ โลแอสซิสให้ครับยิงเข้าไปครับผม
That's a good goal, you have to say.
So a personnel change then. So there it is, three one the current scoreline here. Williams. Now Cruyff. Now Zidane. Another example of how to do it from Buffon. It's still alive. Just wanted to get it out of there. Messi.
Now, Cruyff. And that is that. The final whistle has sounded, and it's a victory for Barcelona.
จบเกมนะครับที่ผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับนัดนี้เนเวตคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ นะครับ โอกาสยิง หนึ่ง ครั้งเป็น หนึ่ง ประตูนะครับ โอกาสจ่ายบอล หก ครั้งก็สำเร็จ ห้า ครั้งครับผม เรามาลุยกันต่อใน
Occasion.
โหมด Manager อีกหนึ่งเกมนะครับ
It's Real Madrid versus Barcelona.
เกมนี้ Pavel Nedved จะเป็นยังไง
Well, it doesn't matter how good your players are or what formation they're playing in, you have to earn the right to play.
เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลย ครับ
And I'm sure that will have been reiterated by both managers in the dressing room. It promises to be a really good game here.
Good work from Barca to make sure possession changed hands.
In with a chance.
ทีมผมก็ได้ประตูขึ้นนำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สกอร์ตอนนี้นำอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ผมได้ประตูขึ้นนำจากเนตเวดนะครับ ลูกนี้เป็นลูก ที่ซิโก้ assist ให้
Well, just look at this again.
นะครับเนตเวด
Great technique, good accuracy, and enough power to beat the keeper.
เขาหาช่องหาพื้นที่เพื่อ จบสกอร์ได้ดีมากๆเลยนะครับ
That's an excellent goal.
So the match has restarted, one nil here. Patrick Vieira. Attacking possibilities for Real. Clear deflection and a corner now. On the corner, too close to the goalkeeper that time. Zico, Zinedine Zidane. Alphonso Davies. Well, I think just lost his focus for a second and a throw-in conceded. Salah. Mateus. Carlos Alberto has it. Vieira. Nedved. And with that, the attack fizzles out. Mateus.
Pavel Nedvěd. And he's in. And it's in.
ทีมผมก็ยิงประตูขึ้นนำอีกหนึ่งลูกนะครับ สกอร์ตอนนี้นำอยู่ที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ผมได้ประตูที่ สอง จากเนตเวดนะครับ ลูกนี้เป็นลูกที่เมส ซี่ assist ให้
Here we can see just how good this goal is.
เนตเวดเลี้ยงบอล จากประมาณเกือบๆครึ่ง
It has everything.
สนามโซโล่เข้าไปครับ
Skill, pace and power. There was no stopping him there.
two nil here, and the ball is moving again. Vieira. Now, what can Lionel Messi do from here? That is that for the first half here. So off and running again, and Barca very much bossing it in the first forty-five. Will we see more of the same in the second half? Mateus. And here's Cruyff. Well, only just wide of the post. Substitution for Real Madrid. Rio Ferdinand. Lothar Matthäus. Now Mo Salah. Matthäus. Now Cruyff. Rodri. Ideal for the goalkeeper, for any keeper. Lothar Matthäus. Zico. Now Cruyff. Zinedine Zidane. And Barca moving the ball with purpose. Well, he was a long way from goal, but that didn't seem to bother him.
Well, he won't strike a football much better than that. That certainly had the keeper worried.
Well, they are committed to making the substitution here. Rodri. Vieira. Into the final twenty minutes. Patrick Vieira. Well, they keep working away, looking for passing lanes. Mbappe. Now Zidane. On the ball, Pavel Nedvěd. Plenty of support here. Opportunity it is! And that is that. The final whistle has sounded, and it's a victory for Barcelona. What did you make?
จบเกมนะครับทีมผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับนัดนี้เนตเวดเป็น Man of the Match นะครับคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าจุดสาม นะครับโอกาสยิง สอง ครั้งเป็น สอง ประตู โอกาสจ่ายบอล หนึ่ง ครั้งก็สำเร็จ หนึ่ง ครั้งครับผม สำหรับผมนะครับ Pavel Nedvěd ในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู หรือปีกซ้าย OVR หนึ่งร้อยเจ็ด ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager Mode ผมให้เขา เก้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนนะครับ ข้อดีของเขาเลยนะครับ เนตเวดเขามีความเร็ว มีความพลิ้ว มีความคล่องตัวนะครับ เลี้ยงบอลติดเท้าด้วยนะครับ ในเรื่องของการจบสกอร์นะครับ เขาจบสกอร์ได้ทั้งสองเท้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายและเท้าขวานะครับ ลูกโหม่งเขาก็ทำประตูได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของการจ่ายบอลนะครับ เนตเวดเขาจ่ายบอลดีมากๆนะครับ มีลูกแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมด้วยหลายๆครั้งนะครับ ในเรื่องของการยืนตำแหน่งหรือรายการวิ่งนะครับเขาหาตำแหน่งได้ดีมากครับ เวลายิ่งเป็นเกมรุกนะครับ เวลาที่เขาไม่มีบอลเขาจะพาตัวเองไปยังพื้นที่ว่างเพื่อสร้างสรรค์เกมรุกหรือสามารถจบสกอร์ได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับคนเล่นโหมด Manager ก็คือในเรื่องของ เอ ไอ นะครับในเวทร่างนี้ เอ ไอ ดีมากๆนะครับ ในส่วนของข้อเสียนะครับที่ผมแอบหักคะแนนไว้นิดนึงก็คือในเรื่องของ เอ ไอ นะครับ มันจะมีบางเกมนะครับที่ เอ ไอ ของ Nedved ยังมีมึนๆงงๆเออๆอยู่บ้างนะครับ ในเรื่องของ เอ ไอ อะครับอาจจะต้องรอทางเกมปรับนะครับ ถ้าทางเกมปรับแล้ว เอ ไอ มันยังเออๆมึนๆงงๆอยู่ก็คือล็อกผลละครับ ในโหมด Manager มีล็อกผลนะครับ โดยรวมแล้วนะครับสำหรับผม Pavel Nedvěd ในตำแหน่งปีกซ้ายหรือ แอล ดับเบิลยู OVR หนึ่งร้อยเจ็ด ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager Mode ผมให้เขาเป็นปีกซ้ายอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าเล่นมากๆ น่าเล่นสุดๆเลยนะครับในโหมด Manager เขามีความครบเครื่องนะครับ มีความเร็ว มีความพลิ้ว มีความคล่องตัวนะครับ จบสกอร์ได้ทั้งสองเท้าด้วยนะครับ ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา ลูกโหม่งก็จบได้นะครับ เอ ไอ ก็ดีด้วยนะครับเนตเวดมาในตำแหน่งปีกซ้ายหรือ แอล ดับเบิลยู ก็คือร่างที่ใครหลายๆคนรอคอยรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนชอบปีกซ้ายสไตล์เนตเวดก็สามารถซื้อมาเล่นกันได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนงบประมาณน้อยก็สะสมชิ้นส่วนเพื่อแลกได้นะครับ ใช้แปดร้อยชิ้นส่วนแล้วก็ใช้มาเชลโนตีบวกขึ้นเล่นได้เลยนะครับเนตเวดเป็นปีกซ้ายอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าเล่นมากๆน่าเล่นสุดๆเลยนะครับในโหมด Manager เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว Pavel Nedvěd ในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู หรือปีกซ้าย OVR หนึ่งร้อยเจ็ด ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager Mode เพื่อนๆท่านไหนใช้ Nedved ร่างนี้อยู่ชอบหรือไม่ชอบนักเตะตัวนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนคิดเห็นยังไงกับ Nedved ร่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้เช่นเคยเลยนะครับ ผมขอฝากร้านเติมเกมไว้นะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเติม เอฟ ซี Point ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำก็คือร้าน CookieLand Shop นะครับ รายละเอียดการติดต่อทางร้านเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สุดท้ายและท้ายสุดก่อนจากกันไปนะครับ ผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องและคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ